กวนตีนนะ DMH กำลังแข่งเลยครับผมอุ้ยเข้ามาแล้วครับ เข้ามาเจอไดมอนด์เฮดเลยครับ กับ hood ดำๆของเขาครับ หลายชื่อทางไดมอนด์เฮดนะครับ มาด้วยอีลิกลีฮะอุ้ยอีลิกลีครับ อย่างนี้ส่งตรงจาก อาร์ อาร์ หรือเปล่าครับผมทางด้านตั้มซอยแบดครับช็อคเวฟนาคอสครับลิวลีฮะเวอร์เท็กสเกิร์ตแล้วก็แฟนกับตัน รูนทำไมชิว บังรอนเดบตัน ดามอกดอย มานูเอล มาดาระ ติ่มซัม โจนนนี่ คินฟล็อก คิริวไนโตรจิน จุ๊บจุ๊บเด็กบอส เบลเดมอน ไซเบอร์ วีนอม ไมกี้ฮะ ทางด้านของ สิบสี่ ครับ เป็นเคแพนด้า สกอต ลีโอ ไดซี่ สิบสี่ จัสเอ็กฟิลิก เฮนริก ฟิล์ม สเตฟาน ซูกัส ดามอน อ้วนโจเซฟ ป๋อง นบโป เจคอบ จุกน้ำ ทอดมัน ไฮเทล อดีนิน สิบสี่ ดากอน แล้วก็เลนฮะ มาครับ มาโฟกัสในแข่งครับ ขออนุญาต bird view เลยนะจ๊ะ เปิดชื่อเปิดใจนิดนึงนะฮะ และตอนนี้เหมือนวัดกันมาคมๆครับ สิบสี่ ทำได้เสมอเสมอกันตอนนี้ สิบ ต่อ สิบสอง คิวครับ แต่ว่าผู้ที่มีชีวิตในสนามยังเท่าๆกันอยู่นะ สิบเก้า ต่อ สิบเก้า นะ และคิวยังสูสีนะครับ ต้องมาวัดกันตรงกลางสนามครับว่าจะเป็นยังไงฮะ และเหมือนในโตฟาดไปแบบนี้ไม่โดนเพื่อนหรือเปล่าไม่ใช่ครับ จุกน้ำจุกน้ำโดนซ้ำโดนคินครับ ไม้เดียวไปเลยครับ และตอนนี้มาฟาดหลังครับคินดูไบบอยครับ และสกอตมาวัดให้สกอตสกอตล่วงไปแล้วครับโดนทางด้านของโจครับ อู้แล้วตอนนี้เหมือนทางด้านไดมอนด์เฮดกลางไฟจะตีล่วงหมดเลยครับ เพราะที่ล้มอยู่กลางสนามมีแต่สีเขียวฮะ อูไดมอนด์เฮดตอนนี้มาดุเลยครับในโตซ้ำเข้าไปครับซ้ำไปที่เฮนริกครับและล่วงไปแล้วครับเฮนริกล่วงไปแล้วครับ และอีลิกอีลิกยังโฟกัสกลางไฟอยู่หรือเปล่าอีลิกอีลิกโอ้โหตาดีจริงครับไปยิงไฮเทลด้านหลังฮะ และเอาให้ครับ จุ๊บจุ๊บอีเวอร์เอาให้ครับจุ๊บจุ๊บเพื่อนยืนมองครับกับตันยืนมองเลยครับกับตันแชงเกต้ายืนมองแล้ว ยกขึ้นมาแบบนี้แล้วเปลี่ยนมีดกันมาแล้วครับ โอ้โหล่วงครับไดมอนด์เฮดครับ ชนะเร็วมากๆเลยครับ โอ้ โอ้ ไหนเบงลงทั้งที่หลักทั้งสองจุดศูนย์เลยงับอาอายกมาสวน ไม่ทำรายการแข่งเหมือนออลสตาร์เลยเหรือครับพี่ ไม่ทำรายการแข่งเหมือนออลสตาร์เลยครับ หรือไม่สำคัญสำคัญครับสำคัญแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ถ้าที่หลักขอชิง land ก่อนดีกว่า เพราะ land ไม่ได้ชิงกันนานแล้วขอชิง land ก่อน แล้วเดี๋ยวรายการแข่งอะไรค่อยว่ากันครับ เดี๋ยวทำครับ story อุ้มใช่ไหมแข่งแบบอุ้มใช่ไหมอยากทำแหละครับเพราะ item นี่ผมไม่รู้ผมกดดู item ในตัวได้เปล่าจะกด item All Star อ๋อโดนลบไปแล้ว item All Star เริ่มมาแล้วนะครับ มาแล้วครับ ภาพจับมาที่อีริกฮะอีริกอีริกซูมคมๆแบบนี้เดี๋ยวไปดูคนตีเยอะๆดีกว่า คนตีเยอะๆเป็นทางด้านของตั้มซอยแบดฮะโอ้ตั้มซอยแบดตีเยอะครับตั้มซอยแบดห้า kill ศูนย์ revive ครับศูนย์ death ฮะโอ้โห ตั้มไม้คอมแรงหรือเปล่าครับสำหรับตั้มซอยแบดฮะตั้มซอยแบดอุ้ยตั้มตีร่วมอีกหนึ่งครับจัดแรงตามลมครับและเหมือนจะได้หนึ่ง revive แรกครับเบลเดมอนครับตั้มกำลังจะชุบเบลเดมอนขึ้นมาครับหนึ่ง revive แรกครับแต่ว่า kill ยังคงนำอยู่ที่หกตัวครับตั้มครับ ตามมาด้วยนนนี่และโจฮะ ทางด้านของสิบสี่ก็ไม่น้อยแน่ครับไม่น้อยหน้าครับมีทางด้านนามอนกับนินสตาร์ครับ และตอนนี้เหมือนตั้มซอยแบดซ้ำได้หรือเปล่าตั้ม ยังไงฮะตั้มเหวี่ยงตั้มยกและตั้มไล่ทุบไปที่ไฮเทลครับโอ้โหเต็มหัวไม่แตกฮะ โอ้โหแต่เหมือนไม้ดับเบิลเฮดเข้าไปลุมอย่างนี้ยังไงก็ร่วงครับและตั้มโดนยิงโดนฟีดไปแบบนี้ครับ เรากลับไปดูที่เฟลิกครับเฟลิกห้า kill ครับของทางด้านสิบสี่ฮะแต่เฟลิกน่าจะล้มอยู่หรือเปล่าครับจับไม่ไปอ่ะคนนี้ครับเฟลิกตอนนี้เป็นมีดฮะเฟลิกตัดสินใจเล่นมีดครับและเฟลิกยังไงครับเฟลิกมีดเข้ามาลำค้างๆลำยับยับ ลำยาวๆลำเพลินๆและเฟลิกเปลี่ยนไม้แล้วเปลี่ยนไม้แล้วเปลี่ยนไม้แล้วขอยกใส่นนนี่ไปทีนึงแล้วเฟลิกโดน สามหนึ่ง อย่างนี้เฟลิกเซไม่พักเนินน้องโอ้โหเรียบร้อยครับโดนจินน็อตเชง ยกไปเลยฮะ โอ้โห มันลั่นกันจัดเลยตอนนี้และนนนี่ครับนนนี่นนนี่ยังไงฮะนนนี่นนนี่ยังยังหายังหาเป้าหมายอยู่ครับตอนนี้ดาเมจนำอยู่สามสิบเก้าต่อสิบแปดครับ ในสนามเหลือสิบสี่อยู่สิบท่านเท่านั้นนะ และตอนนี้นนนี่ฟาดไปอีกทีหนึ่งแล้วล่วงอีกแล้วครับเฮ้ย โอ้นนนี่ โอ้โหตียังไงก็แตกฮะ โอ้แล้วตัวลำจัดครับโอ้โหแล้วเซเซมาแบบนี้มาดาระอีโมให้ครับ และนนนี่เริ่มเริ่มยังไงครับนนนี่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 หมุนอีกหนึ่งทีครับโอ้ย โอ้และนนนี่ล่วงไปแล้วครับโดนเพื่อนตี โอ้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับเหลืออยู่สามชีวิตเท่านั้นครับทางสิบสี่ครับ เหลืออยู่สามท่านครับ เหลืออีกท่านสุดท้ายครับอยู่ไหนเอ่ย อยู่ตรงไหนวะ อยู่นี่ฮะ โอ้ล่วงไปแล้วครับเรียบร้อยครับไดมอนด์เฮดชนะไปสองต่อศูนย์นะฮะ โอ้โหปลาสวายกินขนมปังตึงๆทั้งนั้นแกงตั้มครับถูกถูกถูกครับถูก อ๋อ มีครับ รอบลึกๆถ่ายอยู่ในอ่าออสตาอารีนามีครับ มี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  แต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ครับ ด้วยความที่มันเป็นแข่งภายในเนาะเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะได้รับความนิยมหรือได้รับความสนใจเท่ากับแข่งที่มีทางด้านอ่าเมืองต่างๆเจ
ขอบคุณครับ
เอ เค แอล เค
ผมครับผมครับไดมอนด์เฮด
อะไรอย่างเงี้ย คือรู้ไม่หรือที่ที่
ขอบคุณครับผมขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เราไม่รู้ว่าแข่งภายในมีคนอยากจะรับชมอะไรได้มากน้อยแค่ไหน หรือว่ามีกระแสหรือว่ามีความสนใจมากน้อยแค่ไหนครับ แล้วก็เลยถ่ายรอบลึกๆละกัน จะมาโดนรอบชิงไหม ไดมอนด์เฮดก็เหมือนอาสามาฟอร์มแชมป์ ออกไงก่อน ตอนเนี้ยอ่า